สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องสาระพันธุ์ไม้ จะพาเพื่อนๆมาพบกับดอก forget me not นะครับเพื่อนๆมาดูลักษณะต้นของเขาก่อนครับ ใบเขาจะแหลมๆเล็กๆแบบนี้นะครับ ยาวๆแบบนี้เพื่อนๆ อันนี้เรียกว่าดอก forget me not นะครับต้นนี้สีชมพูนะครับเพื่อนใบเขาจะเป็นสีเขียวเขาจะออกดอกช่วงนี้ครับ ช่วงมีนา นี่ครับสวยๆเพื่อนๆมีหลายสีครับ อันนี้สีชมพูนะครับ ใบเขาจะแหลมๆเป็นชั้นแบบนี้ครับ อันนี้เราเรียกว่าดอก forget me not นะครับนะครับ ดอกเขาสวยงามครับ นี่ครับกำลังจะออกดอก อันนี้ดอกสีม่วงกันเพื่อน อันนี้ก็ forget me not นะครับเพื่อนๆแต่เป็นสีม่วงนะครับ อันนี้เป็นสีขาวครับเพื่อนๆนี่ครับ สีขาว มีหลายสีครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มีหลายสี การขยายพันธุ์ก็ไม่ยากกันเพื่อนเขาแค่เอากิ่งเขาไปปักชำลงดินนะครับ ปักชำลงดินรดน้ำทิ้งไว้เขาก็จะแตกยอดใหม่นะครับ นี่ครับต้นสวยๆนี่ครับเขากำลังจะออกดอกเหมือนกันต้นนี้ก็เลยออกดอกครับ นี่ครับ นี่ออกดอกสีม่วงสีขาวแล้วนะครับเพื่อน นี่ครับต้นนี้ก็สวยครับ ผมเดี๋ยวมาดูกิ่งที่ผมชำไว้ครับ นี่ครับในกระถางเพื่อน อันนี้เมื่อกี้คือต้นแม่เขาอันนี้คือต้นที่เขาผมเอากิ่งมาชำนะตอนนี้เขากำลังแตกยอดอ่อนนะครับ นะครับ บางต้นก็กิ่งบางกิ่งก็แห้งเหี่ยวครับแต่เขาก็แตกยอดนะครับ ได้น้ำก็แตกยอด นี่ครับเพื่อนๆนี่อันนี้คือกิ่งชำนะครับ เด็ดลงมาชำลงในกระถางได้เลยครับเพื่อนๆนะครับแล้วเขาก็จะออกดอกแตกยอดอ่อนนะครับชำง่ายครับชำลงดินก็ติดเลยนะครับ นะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับเอากิ่งเขามาชำได้เลยครับ สังเกตดูครับนี่ครับต้นแม่เขาอยู่นี่ครับ ผมตัดกิ่งที่ดอกเขาร่วงแล้วไปชำนะครับชำง่ายครับเพื่อนดอกเขาสวยไม่หลายสีครับอันนี้ของผมนี่มีสีชมพูนะครับ สีม่วงสีขาวเห็นไหมครับ ดอกเขาสวยครับ นี่คือต้น forget me not ครับเพื่อนๆถ้าชอบก็เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้กับสาระพันธุ์ไม้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ วันนี้ก็สวัสดีครับ